สวัสดีครับ ผมเจครับ จาก Winner Property นะครับ วันนี้มาดูแปลงที่ดินที่น่าสนใจมากนะครับ อยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ แยก ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวที่ดินเนี่ยมีขนาด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ เหมาะกับการสร้างอาคารหรือบ้านนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้จริงๆก็มีหลายหลังที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นแหล่งในส่วนของชุมชนที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งตัวที่ดินนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ มีหน้ากว้างนะครับ ถึง หกสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ หน้ากว้าง หกสิบ เมตร พื้นที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ถ้าเราเห็นไกลๆเนี่ยก็จะมีอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างนะครับ ซึ่งจริงๆพื้นที่เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้ก็คือถือว่าใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ก็สามารถสร้างตึกขนาดใหญ่ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆนะครับ ตัวแปลงที่ดินนะครับ ด้านในเนี่ยกั้นรั้วไว้หมดแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ ตรงต้นกล้วยนะครับ ขอบนั้นจนไปถึงขอบด้านนู้นนะครับ ถนนก็เป็นคอนกรีตแล้วนะครับ ด้านในก็มีหมู่บ้านเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวทำเลตรงนี้น่าสนใจอยู่ใกล้ทั้งเดอะมอลล์บางกะปินะครับ โรงเรียนนานาชาติหลายๆแห่งนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลนะครับ มอเตอร์เวย์ทางด่วนอยู่ใกล้ๆตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทักมาสอบถามนะครับ หรือเข้ามาดูที่ดินได้แล้วก็สอบถามคุยเรื่องราคากันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ